และตรงนี้ครับผมไฮบิดเจอกับเออร์เลอร์ครับผม และเอเมนเอเมนเดินครับ เจอกับเพซซ่าครับ เอเมนเอเมนเอเมนได้หนึ่งครับอ้าวและเอเมนล้มไป ตรงนี้แล้ว ผีเสื้อครับซิลิงซิลิงเจอกับ C2 ซิลิงเจอกับ C2 แล้วต้องหนีครับจังหวะนี้ก็หมด C2 ครับ ไม่ปล่อยให้หลุดแน่นอน แล้วเจอกับ Arrow C2 เจอกับ Arrow แล้วเพื่อนเข้าหลังให้ครับผม Arrow โดนเก็บไป เรียบร้อยครับผมตรงนี้ มาแล้วแล้วพร้อมยัดครับผม เจอกับ Not Cut for You หนึ่งนัดครับผมหนึ่งนัดสองนัดครับผม เรียบร้อยครับ Not Cut for You เป็นศพเป็นที่เรียบร้อยครับ และทางเวอร์เทคเดินอย่างไม่หยุดยั้งครับผมได้ MRG มาอีกหนึ่งสาม kill ไปครับผมสลัมบอยหนึ่ง kill แล้วกดหัวใจให้กันด้วยครับ แล้วเคาะฮอแล้ว DCN สอยฮอครับผมกระโดดลงมาครับจังหวะนี้ลุยกันแน่นอนบนหลังคาทั้งหมดสามตัวสามตัวบนหลังคาแล้วยังไงครับผมกระโดดลงมาหนึ่งเบนจามินกระโดดลงมา แล้วเบนจามินเข้าไปได้ไฮบริดดักมา แล้วเจอกับไฮบริดด็อกครับผมได้ และ DNC DCN เข้าหลังให้เพื่อนนะผม ได้ SB Ion ไป และเหลือทางโน้นครับลำอวยครับผมหนึ่งคน ตรงนี้โดนเก็บหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสตอรี่สตอรี่สตอรี่เข้ามาตรงนี้เรียบร้อย และ V4S ตรงนี้ V4S ตรงนี้ อ้าวแล้วเรียบร้อยครับ V4S น็อกไปอีกหนึ่งครับผมเหลือทางโลมาวชิระล้มอยู่ครับผมสลัมบอยสลัมบอยแจ็คแลกเจอกับแจ็คแลกแจ็คแลกติดแถบเรียบร้อยครับผมตรงนี้ นาโอมิตอนนี้ก่อหมดห้ามเลือดเหลือประมาณ 50% และเอ็กเลดเอ็กเลดเอ็กเลดพร้อมจะลุยครับผม เอาได้ปืนโหลดแล้ว HS โหลดครับด้านล่างด้านล่างนะเอ็กเลด MRG อยู่ด้านล่างครับ จะมีกระไดกระโดดลงไปเจาะหรือเปล่า และ MRG MRG ยืนยืนอ้าวเอ็กเลดเห็น เอาเรียบร้อยครับผมโดน MRG ไปครับซาลามิ เรียบร้อยครับผมแล้วเต้าดาแล้วเต้าปันโดนเอ็กเลดไปเอ็กเลดโดน shockwave แล้วกดมาตามด้วย smoke ครับ เรียบร้อยครับผมโอ้โหเอมาจี กับเต้าปันนะครับโดนเอ็กเลตไปแล้วเรียบร้อยครับผมเต้าดากระโดดลงมาตุยหลังเอ็กเลตไปเรียบร้อยครับตรงนี้ผีดิบน็อกครับผมตรงนี้แล้ว 24K 24K ครับผมแม็กซิโมอยู่ด้านบน เอาแล้วเอเมนนะครับผมเอา100 นัดกดไปเอาแล้วแม็กซิโมมีปืนพกครับตรงนี้ น่าจะไม่รอดครับยัด2ตรงนี้เรียบร้อยครับ1 นัด2 นัด3 นัด4 นัดเอาแล้วเรียบร้อยครับผมโดนเอเมนเอา HS กดไป อย่างขออยู่เอาแล้วแฮปปี้แฮปปี้เขาเนียนแฮปปี้เขาแอบแบบเนียนมาก ชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรไป และข้างบนอาเมโดโดนไหมและอาเมโดได้มาครับได้ซูกาซีโร่มา และทางนี้ครับผม เรียบร้อยครับโอซิล็อกน็อกไปโดยซูเปอร์ดักแล้วอาเมโดน็อกไปแล้วเหลือทางดาร์กเอ็กดาร์กเอ็กยังไงดาร์กเอ็กดาร์กเอ็กเก็บหมดตี้ครับโอ้โห มันจากตรงนี้